มันบ่เขียนแยกร่างเนาะพี่บอมน้องแบมเนาะเขียนบอมแบมบอมแบม
จากแล้วแรกๆมากกับบอมแบมโหลดแล้วเลยมาสิละ เออ สวัสดีผู้บ่าวตาเปียกเปียกพงศธรนะคะ
น่าให้กินอีกสองกล่อง
กินเขาเด้อพี่น้อง
หืมนั่นลูก ขอบคุณให้พี่บอก
เขาบอก
เดี๋ยว แม่บอกเขาไปกินเลี้ยงวัว
เขาบอกไปเรียนรู้ไว้ที่เรียน
อืมคือเนี่ยยังกินเนี่ย
เก็บไปก่อน
อยู่เขาจ้า
มีก่อนกันไปแล้ว จ้าพี่น้องบาตาเปียกเปียกพงศธรเป็นหนาวแต่หนาวกว่ามือ
ไล่สุด
เลยก็คืออาคี
ไลฟ์สดได้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ
อัดคลิปไว้ก่อน
อันเต้นบอสกับเต้นเซนนนะหาฝนตกก่อนพี่น้องจะไปกลาง
<laughs>
ตอนนี้คือเก็บไปก่อนรอฝนตกก่อน
แต่พอเราไปยืนอยู่กลางเดิน แต่พอเราเห็นตาม
ไม่เข้าใจไหมถ้ามันตกมามันเปียกก็เราวิ่งไปเก็บเหมือนเดิมไง
เอาว่าท่าน
เอาวะท่าน
หลายอัน
การเสร็จแล้วการนั้นก็จีบอก
ฮะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เขาอยู่เขา4 มือถูกไหมมันมีมือที่สาม
ฝนหยังมันเป็นยามฝนเด้นี่เนาะ
อืมนี่ชื่อ
ฝนก้อน
ยามหนาวเหรอแม่
บอสฝนก้อนไหมก้อนเดียวก็แล้วเลยไหม
ขึ้นจะก่อนค่ะหนูสองเรา
บอแมนคือฝนมาห้าแต่ก้อนมันตกมาก้อนเดียวกับจริงดูมันไหลไปนี่เห็นบอไม่ใช่ไหลไปแต่นี่ก้อนเดียวมาตกปุกแล้วก็แล้วเลยไหม ก้อนใหม่มากกับตกปุกแล้วคือแล้วเลย
ไหลมาหาหมอลำแล้วก็ตกเลย <laughs> บ่ไหลไปหมดอื่น
อะไรนี้นะ
มันนี่ตกมาตกตอนแม่บ่ลองเพลง
ดูมือ สากอื่นบ่ค่อยจืด
ช่วงหน้าฝนมันตกปุ๋ยลงอรุ่น พอเหมือนหน้าฝนมันตกตากอัน
ครับพวกแม่
ตากแม่
บอกเสียยามในตรงยามนั่นเลย
ปุ๋ยลงอรุ่นถึงยามได้ตก
ไก่ทอดไก่ทอด
ตอนไก่ตอนไก่ตอนไก่
ว่า
แสดงที่ตอนนี้
ไก่ยังต้มแซ่บ
คิดว่าอะไรเนี่ยคิดว่ามันเป็นไก่มันเป็นนี่ไง
โน่เอา
มันโน่ คือว้าจริงๆอ่ะ จ้า
อันนี้แม่
ขอบคุณปลาแซลมอนกับขอบคุณกุ้งแช่น้ำปลานะคะ
ได้
หาคือว่า ว่าอยากกิน
จำใจกิน บ้านมันแม่นอนแบบ ตื่นมา4 โมงแรก
นั่นแหละแม่แม่ตั้งสิบ่แม่
เออพ่อแม่บ่ได้นอนเนาะว่า
ผมอยากให้แม่นอนในสายแม่รู้สึก
เมื่อคืนบ่ได้นอน
แต่ว่าอะไร สิพาไปเช็คที่ของดีของเรา
แม่บ่
นี่แสดงฝากบ้านของมัน
แม่
ได้ไปกิน มา ตำบักหุ่ง แกงต้มอีหยังดอก ไม่พอแล้ว
ลูกไม่ขอลงไปลูก
นี่บ่ แม่จังบ่หิว
มันขึ้นแล้วลูกก็เลยไปทำให้ค่ะลูก
มาสั่งมาสิ
ทานรถแล้วลูกก็เลย
ที่เจ้านี่
มันกินก๋วยเตี๋ยวมาขึ้นสิแม่เห็น
ตื่นมา
แม่กินของไอ้เปียกเขาของเดียวแล้วเลย
ตื่นมาเห็นแต่ขาสับหลาบอยู่ไหม เมื่อเช้าเนี่ย ถูกมาจากรถอ่ะ
เห็นอยู่เพิ่นลงรถมาน่ะ
ไม่เราไปเรียนปุ๊บแล้ว
กำลังรับดีๆไปกับผู้ใหญ่รถ
ภาษา
แม่ต้องมาเห็นแปดนอนยิงอยู่สามลาย สามลายแม่หวือกับลูกคน ต่างตอนนอนอยู่รถคันของแม่
แล้วว่าให้ผู้ชาย
แม่บ้านนอนจ่อยลงมาทำมึงว่าเก็บของให้แม่ดู ลงมาหอดรถแล้วไอ้สั้นง่ายรถแม่เก็บของให้แม่ดูแล้วก็เสียยางมาที่รถ มาดูความง่วงนอนแต่ว่ากับ นอนอยู่
พัดลมกับแบตเบิดมันก็ฮ้อนซ้ำก็เลยลง
สาธุ แม่บอกว่าลงมานั่งข้างล่างยังเย็นนั่งเย็นเดินเกือบผู้หญิง
น้ำน้ำหนาไม่นอนยังอยู่ในรถเอาก็เอา
เอาแล้วก็พวกจ้าผมพัดลมเองเด้
อีเล่แม่
จนกลัวแม่จะไปเปิดให้ พูดอย่างเงี้ยเพีย
คนบ่รู้จักพวก
งานเต็มกับสร้างวิปัญญาลูกต้องเปิดพัดลมแม่ไปเปิดให้แม่ไปซ่องมือแม่ไปเปิดให้ย่ามได้ก็ได้ แม่ไปเกิดลงมาลงมาแม่ก็เปิดพัดลมให้
ป้าพี่เปียกแบกลังสีบลัง
เอาแม่ มาแม่ ทำงานหนัก
ทำงานหนักพี่เปียกทำงานหนักมากเลย ฉันจะบ่
ภาษาหยังสอบกุ้งนอนเป็นคนมาแต่งหน้าเสีย
ฉันจะบ่ตายขึ้นหัวคำว่าแล้วนะ โอ้จากลังวะ
ยกเต็นจักหลัง
13
ลงตารางเย็นมาสั่นมันเนี่ยเบียดเที่ยวไปเอาสองเทียบมา แม่อยากให้มันนอนเหยียดขาเหยียดแข้งที่ดีข้างล่างมันยังบ่ปวด ต้องมาเย็นดีครับ
แม่ต้องให้หนูเอิ้น
วันนี้13หลัง 1 2 3
หนูลงรถจากไปกินแล้วหนูคือไม่ใช่แม่
ย่างมือลงมาเลยสิ
แม่นค่ะ
1 2 3
แล้วบอกยายสาดหนูก็ละเมอมา
3 4 6 3 4 6 1มาเนี่ย
ก็10หลังเนาะ
3 4 6 1
โอ้34พร้อมบ่
3 3 4 6แล้วก็ 1
อย่างนี้มัน14หลัง
มาตรฐาน
กินหลายๆเขา
มันบ่จ่อยเลยอ้วน
ขนาดเฮ็ดเวียกว่าซั่น
เขาบอกเข้าใจว่า
อ้วนบ่คือใจ เดี๋ยวเด้อ คนอ้วนนี่เฮ็ดแต่ได้ก็อ้วนนี่เด้เนาะขนาดแต่เรากินแล้วเรานอนเรายัง
บ่ตะกี้มันจ่อยอยู่ตะกี้มันเต้นมันก็จ่อยเด้มันบ่ใหญ่ปานนี้เด้
อ๋อ
อันนี้ปีนี้มันอ้วนเด้นี่
ขนาดเฮ็ดเวียกว่า
มันได้นอนเลย
มันน้อยๆแม่นบ่
ผม ไม่ได้นอน
เนี่ย
มันได้นอนเลย
ปีมันบ่อ้วนบ่ใหญ่ปานนี้เด้
ว่าพี่กายนี่คือกัน ขึ้นรถก็ไม่ได้นอนไหม ออกงานค่ะ เฝ้าเลยไหม เฝ้านำไอ้เต้น
ปีนี้เพิ่นได้พัก
ปีนี้เอ้าในทุ่มหนึ่งนี่เวลานอนฉันนี่ คุณ ฉากซองแล้วแล้วคือตื่นมาเก็บผักเก็บคนเขา นี่มือว่านในบริโนอน
นอนจั่งใดจ่อก็ดอก
นี่คือจะจ่อย
มันคนละอย่างกันอย่าง คนฉันนั่น ฉันเหตุงานหนักแต่ฉันกินครบหาหมู่ไหม
หนูจะเลิกแล้วล่ะแม่
<laughs> ยัง ผู้จอยว่าหนูคือบ่จอยผู้อ้วนบ่ปาก แม่นี่หยังเจ้าถึงเด็ก พูดเดี๋ยวขยะฉันเนี่ยวัดนี่ก็จับเอาทั้งเปลือก
บ๊ายบาย See you.